ขอเจริญสุขสวัสดีพิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลทุกทิพาราตรีแด่ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องธัมโมครุโกโยปุคโลโหติสาสเนระโต ผู้ใดหนักในธรรมผู้นั้นย่อมเป็นผู้ยินดีในพระศาสนา เพราะบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้เลิศเชิดหน้า อย่างกล้าหาญเป็นผู้มั่นทานศีลมิสิ้นสุด เป็นผู้ถึงซึ่งธรรมคำว่าพุทธเป็นผู้รุดขุดโคน ถอนก้นชั่ว เป็นผู้หวังทางสวรรค์ นิพพานจริง เป็นผู้ยิ่งสิ่ง ไซ แก่ใจ ตัวเป็นผู้นำความดีรู้ชี้ชั่วเป็นผู้ทั่วหัวใจ หนักในธรรม เป็นผู้เลิศเชิดหน้าอย่างกล้าหาญ เพราะว่าเป็นผู้หนัก หนักในเรื่องของการเรียนโดยเคารพฟังโดยเคารพ จดจำโดยเคารพพิจารณาโดยเคารพและปฏิบัติโดยเคารพ การได้เรียนรู้พระพุทธพจน์ จดจำธรรมสักบท พิจารณาธรรม ไปตามความเป็นจริง แล้วก็ปฏิบัติให้เห็นผลตามที่พิจารณานั้น ชื่อว่าเป็นผู้เลิศเชิดหน้าอย่างกล้าหาญ เพราะมีความมั่นใจ ว่าตนนั้นมีความหนัก แน่นอยู่ในทางพระศาสนา หนักในทางธรรมหนักใน ความดีที่ตนได้ประพฤติปฏิบัติ การได้มาเรียนรู้การได้ฟังจาก ผู้เป็นบัณฑิตการได้ขบคิดให้เกิดการจดจำ พิจารณาด้วยความถ่องแท้แล้วก็นำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง เป็นผู้เลิศเชิดหน้าอย่างกล้าหาญเป็นผู้มั่นทานศีลมิสิ้นสุดก็จะมีใจ ที่จะเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อต่อชนทั้งหลาย ทานศีลก็จะเกิดขึ้นกับบุคคล ผู้ที่มีความหนักในธรรม และจะมีความยินดีในการที่จะเสียสละสิ่งของกับเสียสละอารมณ์ที่เกิดขึ้น จากความตระหนี่ก็ จะเป็นผู้ให้จากความโกรธร้ายก็จะเป็นผู้ที่ มั่นคง ในหลัก ความดีที่มีอยู่ในตนปกติ เป็นผู้ถึงซึ่งคำซึ่งธรรมคำว่าพุทธ ก็จะได้เข้าใจถึงว่าความเป็นชาวพุทธ คำว่าพุทธคือ ความเป็นผู้รู้ นะ การที่เราได้เป็นผู้รู้ธรรม คำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัติจนเป็นผู้ตื่น ตื่นจากความหลับ ที่มีอาสวะกิเลสเครื่องหมักดองทางจิตใจ มีกาม มี อวิชชาความไม่รู้เหล่านี้ ที่หมักหมมอบรมจิตใจของตนให้ขวักไขว่ไม่รู้จักจบสิ้นที่เป็นเครื่องหมักดองอยู่ จึงมีผลของการเป็นผู้ตื่นและก็ผู้เบิกบานเมื่อรู้ความจริง เข้าใจน้อมนำคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาพิจารณาปฏิบัติแล้ว คำว่าการรู้ ตื่นและก็เบิกบานทางจิตใจก็เกิด จึงชื่อว่าเป็นผู้หนักอยู่ในธรรม เพราะเข้าใจคำว่าพุทธะ เป็นผู้รุดขุดโคนถอนก้นชั่วได้ ก็จะมีความก้าวหน้าในการพัฒนาจิตฝึกฝนอบรมจิตของตน และจะรีบถอน โคนของความชั่ว รากเหง้า คือราคะโทสะโมหะราคะความ ยินดีโทสะความประทุษร้ายโมหะความลุ่มหลง ก็จะเริ่ม ถอนรากถอนโคนของกิเลสที่เป็นรากเหง้าของจิตใจ ที่เป็นกิเลสใหญ่ ที่นำไปสู่ปัญหา ให้กับ สัตว์ทั้งหลายไม่จบไม่สิ้น เพราะเข้าใจธรรมะรู้คำว่าพุทธะเกิดขึ้นในจิต แล้วคิดถอนรากถอนโคนกิเลส ชื่อว่าเป็นผู้หนักในธรรมเพราะมีความยินดีในจุดนี้จึงชื่อว่าเป็นผู้ มั่นคงในทางพระศาสนา เป็นผู้หวัง ทางสวรรค์นิพพานจริง เราชื่อว่าเป็นชาว เอาดีให้ได้เพราะได้มีโอกาสมาพบพระพุทธ เข้าใจเรื่องของหลักสวรรค์ นิพพาน หนทางที่จะไปสู่สวรรค์นิพพานก็คือศีลสมาธิปัญญา ทานศีลภาวนา ในระดับของทานและศีล นำไปสู่ ของการได้ เข้าถึงสวรรค์พรหมโลก แต่ระดับของภาวนาสมถวิปัสสนาและวิปัส สมถะ สมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ก็จะนำผลไปสู่ของนิพพาน เมื่อเรามีความหวังที่จะดับทุกข์ ก็จะต้องมีหลักการเดินทางการปฏิบัติของตน คือ ในเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิและเรื่องของปัญญาให้เกิด เป็นผู้ยิ่งสิ่งไซแก่ใจตัว ก็คือเป็นผู้ยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้น เฉพาะตนรู้ได้เฉพาะตน ก็จะมีอยู่แก่ตัวของบุคคลผู้ที่หนักในธรรม ผู้นั้นย่อมเป็นผู้ยินดีในศาสนา เป็นผู้นำความดี รู้ชี้ชั่ว ก็จะ สามารถนำตนเองได้ เรียกว่า ทำตัวเอง ให้เป็นผู้ที่เว้นชั่วตั้งตัวดี แล้วก็สามารถชี้นำผู้อื่นได้ ในลักษณะของ การแยกแยะระหว่างความดีและความชั่วได้อย่างถูกต้อง ด้วยเหตุด้วยผล กับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว เป็นผู้ทั่วหัวใจหนักในธรรม ก็จะเป็นผู้ที่เข้าใจอย่างถ้วนทั่วของกายและใจ นิติปฏิบัติปฏิบัติกายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวาน ใจอ่อนโยน และหัวใจก็จะมั่นคงหนักในธรรม ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสของทางโลก จะมีแต่กระแสในธรรม เพราะเข้าใจในเรื่องของความหนัก คือเรียนโดยเคารพ ฟังโดยเคารพ จดจำโดยเคารพ พิจารณาโดยเคารพ และปฏิบัติโดยเคารพ หัวใจของผู้หนักในธรรม คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่ตั้ง มีทานศีลภาวนาเป็นทางเดิน เพราะมีความยินดี ยินดีในการที่จะปฏิบัติในทางกายวาจาและใจ เมื่อใจยินดีในทางหลักธรรมด้วยเหตุผล กำกับตนอย่างถูกต้อง ผู้นั้นชื่อว่าธัมโมคารโกโยปุคโลโหติ สาสเนระโต ผู้ใดหนักในธรรมผู้นั้นย่อมเป็นผู้ยินดีในทางพระศาสนา เรื่องของความหนักในธรรม กับความมั่นคงในการศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญานั้น ก็เป็นสิ่งที่ เราทุกท่านผู้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธ ก็จะต้องได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นและก็ผู้เบิกบานอย่างถูกต้อง เราจึงจะได้ชื่อว่าเกิดมาไม่เสียเปล่า เพราะเข้าใจหลักธรรมทางพระศาสนา และปฏิบัติอย่าง มั่นคงแน่วแน่อยู่ก็เชิดหน้า มรณาเข้าไปสู่สวรรค์เพื่อเป็นพระอรหันต์ในอนาคต ขอความสุขความเจริญในทางการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่มีมาตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนี้ขอ จงเป็นผลสำเร็จให้กับทุกท่าน ให้มีความเจริญก้าวหน้าของการประพฤติปฏิบัติธรรม และให้เข้าใจหลักความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาขอความธรรมดานี้จงบังเกิดกับทุกท่าน ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่าน ขอเจริญในธรรม